สวยงามมาก เป็นไง สวยอ่ะ สนุกเหมือนเดิม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ อยู่ตรงนี้นะคอยให้ความช่วยเหลือ มีเหตุฉุกเฉินอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ติดต่อแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตรงนี้ได้ ไหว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  <laughs> ต้องดูเส้นทางดีๆ ไม่งั้นอาจจะหลุดโค้ง ขับดีๆนะครับ